สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอมาจัดให้นะครับตามคำขอเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่อยากให้ทางช่องนะครับรีวิว Toyota Hilux Revo นะครับก็คือนะครับเรื่องของเรื่องนะครับสมาชิกท่านนี้เนี่ยเขาอยากได้Hilux Revo นะครับปี 2016-2017 นะครับประมาณนี้นะครับก็เลยอยากให้ทางช่องนะครับช่วยรีวิวนะครับข้อดีข้อเสียของตัวรถให้หน่อยนะครับก็ ราคาด้วยนะครับแล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างการจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ราคาไหนมันควรซื้อนะครับหรือว่าราคาไหนไม่ควรซื้อแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างตัว J นะครับกับตัว E เนี่ยความต่างมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วตัวไหน น่าซื้อน่าเล่นกว่ากันนะครับรวมไปถึงปัญหาต่างๆนะครับที่กระแสดราม่าต่างๆเนาะสำหรับโฉมนี้นะครับที่เคยมีในโซเชียลมีเดียนะครับให้เห็นกันมากมายสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอรีวิวเกี่ยวกับเริ่มต้นจากภายในก่อนเลยนะครับสำหรับ Revo คันนี้นะครับ Hilux Revo นะครับถ้าเป็นตัว Prerunner ตัวสูงนะครับตัว J กับตัว E เนี่ยความต่างของเขานะครับก็ภายในนะก็ไม่มีอะไรต่างมากมายนะครับก็จะมีแค่หลักๆคือพวงมาลัยนะครับก็คือพวงมาลัยเป็น smart กับไม่ smart เนาะถ้าเป็นตัว E เราจะได้พวงมาลัยที่เป็น smart นะครับก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับสามารถควบคุมเครื่องเสียงนะครับระบบบลูทูธเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับ ระบบรับโทรศัพท์นะครับประมาณนั้นนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่ต่างมากนะครับตัว J กับตัว E ภายในก็เหมือนกันนะครับคอนโซลต่างๆคล้ายกันหมดเลยนะครับก็ไม่ได้มีความต่างอะไรดังนั้นนะครับอยู่ที่เราเลือกที่จะซื้อมากกว่าถ้าเป็นตัว E นะครับก็จะมีราคาที่สูงกว่านิดหน่อยประมาณนั้นนะครับตัว J ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ Prerunner นะครับไม่ต่างเยอะ นะครับภายในคันนี้นะครับสำหรับผมมองว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะไม่มีข้อบกพร่องอะไรสำหรับ Revo ตัวนี้นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ Hilux Revo นะครับทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวมองว่ารูปแบบการวางตำแหน่งเครื่องนะครับการวางตำแหน่งสายไฟปลั๊กท่อต่างๆเนี่ยถูกจัดเรียงจัดวางมาอย่าง สวยงามนะครับแล้วก็สามารถ maintenance ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สังเกต การผิดปกตินะครับของท่อนะครับว่าชำรุดหรือเปล่าท่อน้ำแตกไหมร้าวไหมนะครับปลั๊กเปลี่ยนง่ายได้ง่ายนะครับสายไฟนะฮะบำรุงรักษาได้ง่ายอีกทั้งนะครับสังเกตความผิดปกติของเครื่องยนต์ได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซล่านะครับรั่วท้ายรางหรือเปล่าสังเกตเห็นง่ายๆนะครับน้ำมันเครื่องออกหลังเครื่องไหมเยิ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นข้อดีของเขาที่ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับออกแบบมาดูแบบ maintenance ง่ายนะครับง่ายกับต่อช่างนะครับแล้วก็ ช่างนะครับหลายๆปากก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลาซ่อมหรือว่า maintenance ของ Toyota เนี่ยมันทำง่ายนะครับประมาณนั้น ส่วนเรื่องนะครับ feeling ในการขับนะครับตรงนี้เลยผมบอกก่อนเลยนะครับว่า เอาอัตราเร่งก่อนเนาะอัตราเร่งเนี่ย ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ1 2 3 4 5 6อะไรเงี้ยนะครับเกียร์เนี่ยค่อนข้างเชื่อมต่อดีถ้าเราเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ปกตินะครับรวมไปถึงนะครับผมชอบมากเวลาที่อย่างสมมติว่าเราอยู่เกียร์4นะครับ จังหวะแซงเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้อง change เกียร์นะครับไม่ต้องไป3เลยก็คือกดคันเร่ง2ทีตึกๆแล้วก็ไปออกไปเลยเนี่ยถือว่า สนุกมากนะครับก็อัตราเร่งดีนะครับทีนี้ feeling ถัดไปนะครับสำหรับในการขับขี่เนี่ยถ้าให้ผมนั่ง ตรง คนขับนะครับอาการ แข็งกระด้างนะครับที่เคยเป็นข่าวมาอะไรมาเนี่ยถามผมส่วนตัวบอกตรงๆนะครับรีวิวตามตรงเลยว่าแข็งจริงนะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งถึงขั้นรับไม่ได้ในฐานะคนขับนะครับที่นั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับสำหรับผมนะครับมองว่ามันมีข้อดีผสมอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็น Revo ในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับช่วงล่างประมาณแบบนั้นนะฮะคือขับเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยมีอาการสะบัดนะครับส่ายเลื้อยเป็นงูเลยนะครับเจอบ่อยเจอเยอะเกิดขึ้นเยอะนะครับสำหรับคนที่ใช้ Revo ในบล็อกก่อนหน้านี้นะครับแต่สำหรับตัวนี้บนความแข็งก็จะมีความดีตรงที่ว่ามันทำให้มันยึดเกาะได้ง่ายนะครับยึดเกาะถนนเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนั้นอย่างตอนที่ผมไป test นะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งประมาณความเร็วที่ประมาณสัก 60-70 แถวๆนี้นะครับมีการหลบมอเตอร์ไซค์นะครับก็สะบัด ออกโยกออกนะครับมันก็กลับเลนปกตินะครับถือว่ามันค่อนข้างตึงนะครับก็เป็น ข้อดีไปและกันผสมกับข้อเสียที่เป็นความแข็งเนาะในฐานะคนขับแต่ถ้าเกิดในฐานะผู้โดยสารนะครับถ้านั่งด้านหลังต้องแคปเลยนะครับต้องบอกตรงๆเลยว่าถ้ากินอาหารไปอิ่มๆนี่คือออกปากได้แน่นอนนะฮะอันนี้ผมก็รีวิวตรงๆนะไม่ได้แบบไปโจมตีหรืออะไรนะครับก็พูดกันตามตรงนะครับก็มีอาการสั่นมีการสะเทือนมีการสัมผัสได้ถึงความแข็งกระด้างประมาณหนึ่งเนื่องด้วยนะครับอาจจะเป็นซีรีส์ยางที่บางลงนะครับแล้วก็ยางอาจจะแข็งก็ได้นะครับแต่ว่าจากที่ผมสอบถามข้อมูลไปยังหลายๆท่านที่ใช้อยู่ในบล็อกนี้นะครับก็พูดเหมือนกันนะครับว่า มันค่อนข้างแข็งไปนิดนึงแต่ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่มองหาตัว Revo เนี่ยเอาไว้ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับบรรทุกนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับช่วงล่างแข็งขึ้นนึบขึ้นนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันแต่ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับใช้งานแบบไม่ได้บรรทุกเยอะแยะมากมายนะครับก็มีทางออกนะครับถ้าใครมองว่ามันจะแข็งเกินไปเนี่ยผมได้คุยกับทาง ท่านหนึ่งนะครับที่เขานำ Revo ไปปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องโช้คอัพนะครับปรับเปลี่ยนช่วงล่างมาเล็กน้อยหรือว่าปรับแก้ปรับจูนอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้คำตอบมาค่อนข้างน่าฟังนะครับก็ใช้งบไม่เยอะมากนะครับในการปรับแก้ตรงนี้นะครับก็อันนี้คือ1ข้อดีและข้อเสียนะครับของ Revo ข้อดีคือยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับแลกมาด้วยความแข็งกระด้างก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นนะครับการแก้ปัญหาก็อย่างที่บอกไปลองหาข้อมูลดูนะครับผมไม่อยากชี้ทางนะครับก็ลองหาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าการปรับแก้แก้ยังไงใช้อะไรเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ feeling ในการขับขี่ ส่วนเรื่องราคานะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับ Revo ตัวนี้นะครับ ยกสูงนะครับตัว E แล้วก็ตัว J เนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณตั้งแต่ 400,000 ประมาณสัก 430,000 440,000 เนาะจนไปถึงประมาณ 480,000 490,000 นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับตามสภาพตาม การใช้งานประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน 480,000 ไปแล้วเนี่ย ไม่อยากจะแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าสภาพมันไม่ได้แบบนางฟ้าจริงๆ คือสวยเดิมจริงๆ แล้วก็วิ่งน้อยจริงๆ ใช้งานน้อยจริงๆนะครับ ก็ไม่อยากแนะนำตรงนั้น นะครับวกกลับมานิดนึงนะครับ เกี่ยวกับช่วงล่างนะครับ ก็จากที่ผมได้จอดรถแล้วรีวิวดูนะครับ จริงๆ ด้านหน้านะครับโช้คด้านหน้าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปปรับแก้อะไรของเขานะครับ ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอยสปริงเองนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวปีกนกเองนะครับ พวก wishbone ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดียึดเกาะถนนแล้วนะครับ ก็อาจจะจูนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็แล้วแต่อันนี้คือความเห็นส่วนตัวเนาะแต่ถ้าใครไม่พอใจก็ นำไปเปลี่ยนหรือว่าปรับแก้เป็นที่มันเป็นไฟฟ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราคากลับมาอีกนิดนึงนะครับ จากที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ราคาประมาณ 400,000 ไปปลายๆเนาะถ้าเกิดเกิน 8 ไปแล้ว 48 ไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากแนะนำนะครับ เพราะว่าราคาจริงๆ มันควรจะอยู่ประมาณสัก400,000กลางๆ ไปหา 400,000 ปลายประมาณเนี้ยนะครับแถวๆนี้นะครับก็น่าจะซื้อได้นะครับ เหมาะสมอยู่ ส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตรงนี้เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์นะครับ จากที่ผมลองสอบถามดูนะครับ ก็จะส่งค่างวดประมาณ 8,000 กว่าบาท สูสีกับรถใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าจะส่งจำนวนปีที่น้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับเบ็ดเสร็จผ่อนหมดก็ประมาณนั่นแหละเกือบ600,000นะครับ ประมาณนั้นเนาะหรือว่า 600,000 ต้นๆ ก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวน์นะครับ แล้วก็ rate ของ พวกดอกเบี้ยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิว ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครมองหา Revo อยู่ตัวนี้นะครับ ก็ตามที่รีวิวเลยนะครับ ก็อาจจะครบถ้วนบ้างไม่ครบถ้วนบ้างต้องขออภัยมาที่นี้ด้วย แล้วก็ฝากไปยังสมาชิกนะครับที่ดูอยู่นะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแนะนำได้นะครับ ด้านล่างคลิปนี้ขอแบบสุภาพสุภาพหน่อยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลดีๆนะครับ เอาไว้ให้กับสมาชิกบางท่านนะครับที่คิดอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะนำมาใช้งานอยู่ประมาณนั้นนะครับ และใครอยากให้ทางช่องนะครับไปรีวิวรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนั้นก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ